สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วงโชว์พาวนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เรามี Mechanical Keyboard จาก Ajazz นะครับ ของทาง Tsunami มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้อาจจะคุ้นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปนะครับ เป็น Ajazz AK871 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบสีโทนแบบดำๆแดงๆเท่ๆนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมาแบบ โทนสีแบบพาสเทลเลย สีขาวๆนวลๆนะครับ มาพร้อมกับนี่เป็นโปรโมชั่นของเขานะครับ ขายคู่กับเมาส์ gaming นะครับ ตัวนี้ดูแบบดีไซน์ล้ำๆเลยนะครับ อ่ะ แกะกันเลยครับ นี่เราจะเห็นว่า มันแตกต่างจากตัวที่แล้วเลยครับ ตัวที่แล้วมันจะออกเท่ๆใช่ไหมครับ นี่ อันนี้แบบ พาสเทลละมุนละมุนเลย สีออกขาวๆครีมๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัว keycap ของเขานะครับ ที่ให้เปลี่ยน เป็นออกสีบอกชมพูหม่นๆหน่อยครับ นี่ก็มีมาพร้อมครับ ตัวนี้จะเป็น Blue Switch นะครับ มาพร้อมกับตัวที่ดึง keycap แล้วก็ตัวที่ดึงสวิตช์ด้วยครับ ฟังก์ชันอะไรเหมือนกันเดะเลยครับ เป็นรุ่นเดียวกันเดะๆเลย เป็นการเชื่อมต่อแบบ 2 โหมดนะครับ เป็นบลูทูธ 2.4G กับบลูทูธปกตินะครับ ก็คือมันต้องใช้ตัวนี้ ไอตัว 2.4G นะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช้เลยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ต่อตรงกันได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Hot Swap Switch นะครับ มี Anti Ghosting 19 คีย์สามารถกดปุ่มได้พร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 87 คีย์นะครับ Mechanical Keyboard วัสดุเป็น ABS นะครับ แข็งแรงทนทาน สามารถใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows ครับ ตัวนี้ฟังก์ชันอะไรผมไม่ขอพูดนะครับ เพราะว่ามันระบบเดียวกันเด๊ะๆเลยครับ กับคลิปที่แล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูกันคร่าวๆกันก่อน นี่ตัวนี้สามารถดึงหน้ากากเปลี่ยนออกมาได้ครับ จะไปเปลี่ยนสีอื่นอะไรก็ได้ เป็นการดูดแบบแม่เหล็กครับ นี่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน keycap เป็นโทนสีชมพูของเขานะครับ ที่มาให้เปลี่ยน ใช้ตัวนี้ดึง นี่ดูเก๋ขึ้นสวยขึ้นนะครับ พอมันเป็นแบบ3โทนสีนะครับ ดูไม่น่าเบื่อ Escape เป็นปุ่มสุดท้ายครับ นี่ อันนี้ให้ดูนะครับ เป็นสวิตช์ keycap เป็น Blue Switch นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียงไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับ กลางๆอ่ะ นี่พอเราใส่สีเพิ่มครับ ดูสีมันนวลละมุนแบบพาสเทลสวยมากครับ เหมาะกับสาวๆเหมือนกันนะเนี่ย นี่เรามาเทียบกันเลยครับ ความเท่ความสวยกันคนละแบบเลย นะ อันนี้จะสไตล์แบบแมนๆเลยนะครับ อันนี้แบบ สาวๆหวานๆเลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเฟรมของเขาเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราจะลองมาถอดเปลี่ยนกันดู เปลี่ยน feel บ้าง นี่ก็เก๋ไปอีกแบบนะ เนี่ย พอเปลี่ยนปุ๊บ มันให้แบบ feeling เปลี่ยนไปเลยนะครับ เจ๋งมากอะ แล้วตัวเฟรมเนี่ยเขาดูดได้แน่นมากเลยนะครับ เปลี่ยนกลับไป เรียบร้อย อย่างเจ๋ง โดยเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ AK871 เนี่ย จะเป็นแบบไร้สายแบบเต็มระบบนะครับ เพราะเขาจะไม่มีแบบ ช่องพอร์ตอะไรมาให้เสียบเลยนะครับ เห็นไหม ไม่มีรู USB อะไรเลยอ่ะ จะเป็นการใส่ฐานเท่านั้นครับ นี่ ฐานที่ใช้นะครับก็จะเป็นฐาน 3A นะครับ เป็นฐานแบบผอมๆเล็กสุดนะครับ 2 ก้อนเท่านั้น ก็ผมว่าก็ใช้ได้ยาวๆแหละ นี่ แล้วก็ตรงนี้ มีตัวปรับ องศานะครับ ให้รับกับข้อมือได้ เนี่ย มันจะไม่แบนระนาบครับ ก็จะขึ้นมารับกับองศาของฝ่ามือแล้วก็นิ้วครับ ก็มีตัวกันลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบยางๆนะครับ และตัวนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ เวลาจะใช้ก็เปิดตรงนี้ปึ๊ด ไฟพวกนี้ก็จะติดนะครับ นี่เป็นสัญญาณแบบไวเลส วิธีใช้ก็บอกไปแล้วครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของ AK871 ตัวที่แล้ว อันนี้จบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้ของใหม่ของเรา ยังไม่เคยรีวิวกันเลยครับ เป็น Ajazz AJ390 นะครับ เป็น Gaming Mouse โอ้โห ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวล้ำมาก ตัวนี้เขาบอกว่ามีระบบความแม่นยำสูงสุดถึง 16,000 DPI เลยนะครับ เหมาะสำหรับเล่นเกมมากๆ ไหนดูของจริงหน่อยสิ นี่เข้ามาเป็นแบบนี้เลย โห ดู นี่ดูดีอะดูสวยเลยอะ นี่ มีที่รัดสายด้วยนะครับ นี่สังเกตว่าสายของเขาก็เป็นแบบสายถักๆด้วยนะครับ มันดูดีมากเลยอะ นี่หัว USB ของเขา เจ๋ง นี่เราจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาแบบ ระบายอากาศได้ดีเลยอะ วัสดุโอเคนะครับผิวสัมผัสที่ออกจะด้านๆนะครับไม่มันๆมีสกรีนโลโก้ Ajazz เนี่ยดีไซน์ให้แบบ จับถนัดมือนะครับ ไม่หลุดมือแน่นอนเนี่ยพอดีกับฝ่ามือเลย เขามีระบบเซ็นเซอร์สูงถึง 400 IPS ครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักเลยครับน้ำหนักเบา 69 กรัมเท่านั้น นี่ดูด้านใต้ครับ นี่เขามีแถมตัวนี้มาให้ด้วย ก็ดูแล้วก็คือไอ้ตัวนี้ครับเจ้า4ชิ้นนี้เหมือนเพิ่มความลื่นของเมาส์หรือเปล่า ให้มันดูไม่หนืดนะครับ ใช่ปะ เนี่ยมีอุปกรณ์เสริมมาให้ แต่ยังไม่ต้องแปะนะครับเขามีอยู่แล้ว นี่มาดูความไวของ cursor mouse นะครับนี่ สังเกตว่าเนี่ย ตรงนี้มันก็ประมาณนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันปรับความเร็วของเมาส์ได้ครับ ปึ๊ด ปึ๊ด เห็นไหม โห อันนี้แบบเร็วมากอ่ะ มันไปไวมากนะครับเนี่ยบิดนิดเดียวเอง ไปนู่นแล้วอ่ะ เราสามารถเลือกปรับตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่เมาส์กลางไม่ใช่ scroll นะครับ อันนี้คือระดับแรกนะครับจะค่อนข้างหน่วงๆอืดๆหน่อยครับ อันนี้อาจจะไม่สะใจ อันนี้ก็เร็วขึ้นนะครับ นี่ก็ประมาณหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมเจอระดับที่เหมาะกับผมนะครับผมว่าอันเนี้ย กำลังดีเลย เนี่ยแบบนี้ละกัน เมื่อเสียบสายไปแล้วนะครับเขาก็จะมีไฟ RGB นี่ สวยงาม นี่เราจะเห็นว่า มีโลโก้ Ajazz ด้านในด้วย ยังสวยอ่ะ แล้วก็ด้านนอกเป็น body เหมือนเป็นรวงรังผึ้งนะครับ เจ๋งมากอ่ะ เนี่ยข้างในจะเห็นว่ามันกลวงๆนะครับทำให้น้ำหนักเบามาก เบาแต่ดูไม่กากนะครับวัสดุดีเลย เนี่ย แล้วก็ระบบไฟนะครับ มันไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคอเกมเมอร์อาจจะชอบแบบไฟ RGB แบบฉูดฉาดหน่อยนะครับ เราสามารถมาเปิดด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดปุ๊บ นี่ไฟมาแล้ว ไฟมันจะมีประมาณ 8 รูปแบบได้นะครับ 8 หรือ 9 เนี่ยแหละ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่แบบออกแนว rainbow นะครับ สายรุ้ง เดี๋ยวให้ดูหลาย ๆ แบบครับ ปึ๊ชนี่อันนี้สีแดง มันจะเปลี่ยนแค่ไอ้รอบข้างๆนะครับ เหมือนแบบรถซิ่งอ่ะ รถแต่งซิ่งอ่ะ มันจะวิ่งแค่เส้นรอบๆ body นะครับ เนี่ยสีตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ตรงนี้จะเปลี่ยน อันนี้จะแบบวูบวาบไล่สีไปเรื่อยๆครับ นี่อันนี้แบบเป็นวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเหมือนแอนิเมชัน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็วูบวาบเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นสีแบบ rainbow แบบค้างนะครับ อันนี้แบบ <laughs> วบแวบวบแวบวบแวบอันนี้อย่างกับรถบัมป์ อ่ะ นอกรอบยังเนี่ย อันนี้จะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะ นี่คือหมดแล้ว ผมว่าไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ง แค่นี้ผมว่ามีไฟแค่ตรงนี้สวยแล้ว เนาะ นี่ตรง scroll นะครับก็ ลื่นดีนะครับ ไม่หนืดกำลังดีเลย สะใจอยู่นะเนี่ย มันใช้ได้แหละ โอ้ พลาด เป็นไงครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้มันสะใจรวดเร็วมากครับ เจ๋งเลยอะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตนี้นะครับ Mechanical Keyboard กับตัว Mouse Gaming ตัวนี้ครับ เจ๋งๆไปเลย ใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปดูในรายละเอียดในใต้คลิปใน description นะครับ ไปกดดูรายละเอียดกันได้นะครับ และอย่าลืมกด subscribe ของทาง Tsunami กันด้วยนะครับ นอกจากจะมีตัวเจ้า AK871 กับ Mouse Gaming ตัวนี้ครับ เขายังมี Flash Sale ของ Ajazz AK832 ด้วย แล้วก็ Tsunami TSS 8000 CPU Cooler ด้วยนะครับ ราคาพิเศษเลย แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพียบเลยครับ เข้าไปส่องกันได้ เพราะว่าตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นกับทาง Shopee นะครับ 44 Crazy Flash Sale Day นะครับ ไปช็อปกันให้จุใจเลย และอย่าลืมไปกดติดตาม Tsunami ใน Shopee ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆของทาง Tsunami ครับ โอ้เรียกว่า เป็นโปรโมชั่นช็อปเย็นใจเข้ากับธีมสินค้าเลยครับธีมแบบพาสเทลแบบนุ่มๆแบบเนี้ย ก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูในใต้คลิปใน description ครับ มีลิงก์เรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปกดดูได้ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ